ถุงเงิน ถุงเงิน มันตั้งตักเหรอ อ่ะ เหยียบให้แม่หน่อย อ่ะ เหยียบให้หน่อย ถุงเงิน มานวดให้แม่
เหยียบเป็นคือถุงทองบ่
เหยียบเป็นอยู่นี่ กำลังนวดอยู่นี่
ฮะ
กันนี่ได้กำลังนวดให้อยู่นี่
<laughs> เออ จังได๋
ค่ะ ถุงเงินกำลังนวดให้แม่นะคะ นี่ค่ะ คุณย่าก็ไม่รู้ว่าถุงเงินก็นวดเป็นเหมือนกันนะคะ น่ารัก น่ารักทั้งสองคนเลย ถุงเงินก็น่ารักค่ะ น่ารักค่ะ ลูกสาวคนสวย น่ารักเหมือนกันนั่นแหละ รักเหมือนกันทั้งสองคนนั่นแหละ ถุงเงินก็น่ารัก ถุงเงินนวดให้นานกว่าถุงทองด้วย เนี่ย น่ารักจังเลย ดูสิ ดูสิ ถุงเงิน ถุงเงินแสนน่ารัก แมววิเชียรมาศแสนสวย คนสวย คนสวย <laughs> ไปไหนคะ ไปไหนคะ ยิ่ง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  ขี้อ้อนค่ะ ถุงเงินเป็นแมวขี้อ้อน น่ารัก เนี่ย แม่บอกให้ทาครีมขาวๆ ทำไมไม่ทา หน้าดำหมดแล้วนะ ถุงเงิน หน้าดำหมดแล้ว ถุงเงิน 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 ถุงเงินจ๋า จ้า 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 จีจีจี อ่ะ บายบายก่อน บายบาย FC ก่อน บายบาย FC ก่อน <laughs> บายบายนะคะ